สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการจัดรูนนะผมให้โหด แล้วก็เหมาะกับตัวละครตัว monster ที่เราใช้นะครับผม ก็ ก่อนอื่นคือพูดถึงเรื่องเซต rune ก่อน เซต rune เกมนี้จะมีหลากหลายเซตเลยนะผมมีทั้ง HP Def Crit Rate Crit Damage Attack Attack Speed แม่นยำเอฟเฟกต้านทานหลบหลีกแม่นยำนะครับผมก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับผมแต่เราก็ต้องเลือกที่เราจะใส่ให้ถูกต้อง เช่นเราอย่างเช่นแวมน้ำตัวนี้เป็นตัว damage ใช่ไหมผมเราอยากจะให้ติด cri เยอะๆ เพราะว่าแวมน้ำมี skill passive ที่ติด cri แล้วมีโอกาสติดนู่นติดนี่ใช่ไหมผมติด เรื่องความกระหายของพวกแวมน้ำแวมไม่ว่าแวมน้ำแวมไฟแวมลมก็ตามมันจะเป็น mechanic เดียวกันนั่นคือติด cri แล้วมีติดความกระหายนะครับผมก็เลยทำ cri เป็น cri rate กับ cri damage ผสมกันเป็น4ต่อ2นะครับผม4ชิ้นต่อ2ชิ้นนะครับผมก็จะทำเป็น cri rate และ cri damage นะเป็นแบบ balance กันอย่างอันนี้ผม cri rate รวมๆกันแล้วประมาณ 67% cri damage 79% นะแล้วก็จะมีเรื่องอื่นนิดหน่อยอันนี้เป็นพวกเอฟเฟกต์รองนะผม ก็ตีแรงเลยผมทำแบบนี้มาก็แบบนะผมก็ตีแรงพอตัวนะเพราะมี cri rate cri damage ที่ดี แล้ว golden ratio ง่ายๆก็คือ cri rate คูณ2เป็น cri damage อันนั้นจะดี แต่อันนี้ผมอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่า cri rate ผม 67 มันเกิน cri damage ไปหน่อยครับจริงควรทำ cri damage ที่เพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะผมมันถึงจะมีเอฟเฟกคือมันจะมีแบบ balance damage ที่ดีกว่านี้นะเรื่อง golden ratio อะไรพวกนี้นะ แล้วก็ อันนี้เป็นตัว damage ใช่ไหมแล้วถ้าเป็นตัว heal ล่ะ เช่นผมเป็นน้องฮาปุ น้องฮาปุเนี่ยจะ heal ตามเลือดตัวเองนะผมก็ง่ายๆเลยก็คือทำเลือดเยอะๆนะผมก็คือใส่ไปเลยเลือด 2 2 2 6 ชิ้นนะผม รวมกันได้เลือด 60% นะผมแล้วก็หาออฟลองเป็นที่เป็นพวกเพิ่มเลือดเยอะๆอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยเพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะผมเพื่อให้เลือดเยอะที่สุด เพราะว่ายิ่งเลือดเยอะยิ่งฮิวแรงใช่ไหมครับผมก็ช่วยได้นะผมเป็นตัว heal เพราะว่าถ้าไอ้พวกที่ heal ประเภท heal ด้วยเลือดตัวเองเนี่ย ก็จะทำให้แบบคือบางที ตัว heal เนี่ย23%เลือดตัวเองใช่ไหมแต่ 23%ของเลือดตัวเองเนี่ยมันเท่ากับประมาณ 60%ของเลือดตัว damage เลยอย่างเช่นในแวมน้ำผมเนี่ยเลือดแค่แบบ 19,000แต่ฮาปูผมเลือด 34,000อย่างเงี้ย 23% ของตัวเองเนี่ยแต่มันไม่ใช่ 23% ของคนอื่น ก็กลายเป็นว่าเราใส่ rune เข้าไปเนี่ยทำให้เลือดเยอะจะทำให้ฮิวแรงเข้าไปอีกครับผมหรือว่าถ้าเป็นตัวแท้งตัวแท้งก็อาจจะใส่เป็น def นะผมแต่อันนี้ rune def ผมหมด <laughs> rune def ผมหมดนะก็เลยไม่ได้ใส่นะผมแต่ถ้าเป็นตัวแท้งเนี่ยแนะนำว่าใส่เป็น def จะดีกว่า ถ้าตัวแท้งไม่ได้เน้นเรื่องการว่าต้องเลือดเยอะ เพราะว่า def เยอะจะมีผลมากกว่าผมคิดว่านะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ชัวร์ว่าเกมนี้การเพิ่ม def มันลด damage กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ข้อดีคือถ้าเรา def เยอะเราจะโดน damage ที่น้อยลง แล้วตัว heal เนี่ยมัน heal ตามเลือด การที่เรา heal แรงเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าสเกลของเลือดเราเนี่ย heal ได้แรงกว่าที่เราจะเอาไปเพิ่มเลือดไง เพราะบางทีตัว heal เรา heal ตามเลือดใช่ไหมแต่ตัวแท้งเราอะเลือดเยอะพอๆกับตัว heal ก็กลายเป็นว่า heal 23%ก็จะ heal ให้กับแท้งก็ 23%เหมือนกันถ้าเลือดเท่ากันอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าตัวแทงเลือดไม่เยอะแต่ def เยอะแทน ก็การเป็นการ heal ทีเนี่ยก็จะกลายเป็น heal ประมาณแบบ 50%ของเลือดเลย ก็จะมีคุณค่าที่มากกว่า แล้วตัวแทงก็จะเป็น def จะดีกว่านะผม นอกนั้นเนี่ยไอ้พวก attack speed เนี่ยจะเป็นพวกเฉพาะทางแล้ว บางตัวจะมีเน้นยิ่งตีเร็วยิ่งแรงอะไรมาเนี้ยอะไรก็จะมีนะผม หรือว่า ถ้าตัวไหนที่เน้น debuff ก็ใช้เป็นเซตแม่นยำเอฟเฟกนะผม แล้วก็ถ้าใครเน้นแบบต้านทานก็ได้ต้านทานสมมติว่าแบบมีตัวปลด CC อย่างเงี้ย ถ้าตัวเองตัว CC ก็จะปลดให้ใครไม่ได้ ก็ใส่ต้านทานก็ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็เรื่องหลบหลีกแม่นยำอันนี้น่าจะเป็นเน้นเรื่อง PVP นะผมเผื่อใครแบบเล่นเป็นสายหลบหลีกแบบพิ้วๆเลยไม่โดนตีอะไรเงี้ย แล้วแม่นยำก็เป็นตัวแก้ทางหลบหลีกอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะผม แล้วก็เรื่องการจัดเซตการจัด rune นะผมเมื่อกี้เป็นเรื่องเซต rune นะ จัด rune ก็ง่ายๆครับผม rune ที่เป็น fix stat หลักเนี่ยจะมีแค่ rune บน rune ขวาล่าง rune ซ้ายล่างนะผมจะเป็น HP เสมอ จะเป็น Def เสมอ แล้วก็จะเป็น Attack เสมอเป็น Attack Flat นะผมมี Attack Flat Def Flat และ HP Flat นะ ส่วน rune ที่เราเลือกได้เนี่ยจะมีแค่ 3 rune ก็คือ rune ขวาบน ซ้ายบน แล้วก็ rune ล่างนะผม แต่ว่า rune ล่างจะพิเศษนิดนึงที่ว่า rune ล่างจะมี crit rate crit damage ด้วยนะผม ส่วน rune บนเนี่ยจะมีทุกอย่างแต่ไม่มี crit rate crit damage นะผม แต่ rune ล่างนี่มีทุกอย่างเลย rune ล่างนี่มีทั้ง attack เปอร์เซ็นต์มีทั้ง HP มีทั้งเลือด มีทั้ง def มีทุกอย่างเลย แต่ส่วนใหญ่นิยมเขานิยมก็คือส่วน rune ล่างเนี่ยจะเน้น crit rate หรือไม่ก็ crit damage ถ้าเป็นตัว PVP นะไอ้ถ้าเป็นตัว damage นะ เออ ก็ เน้นเป็นตัวข้างล่างเป็น crit rate crit damage จะดีกว่านะผม ส่วนตัวนี้ถ้าใครเป็นตัว damage ก็เน้น attack เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะผม ส่วน rune ส่วน ตัว stat รองก็เอาตามที่เราเล่นอ่ะ ก็ดูง่ายๆตัว damage ก็เน้น crit rate crit damage attack เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเอาแต่ไอตัวพวกเนี้ยเราเน้นตัวหลักเป็นใหญ่ก่อน ถ้าเราได้ตัวหลักดีเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ค่อยหาดีทีหลัง แต่อันเนี้ยคือเราไม่ต้องแคร์อะไรไง เราเอาเน้นข้างล่างดีไปก่อน แล้วข้างบนเนี่ยช่างหัวมันข้างบนมันเป็นแฟตอยู่แล้วไง มันเป็นแบบ fix อยู่แล้วไงครับผม แต่ว่าไอตัวเนี้ย เราเน้นข้างบนให้ดีก่อนข้างล่างเนี่ย อันนี้ผมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ข้างบนมันดีไง แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาแก้ทีหลังถ้าเราเจอที่ดีกว่านะผม แต่ส่วนไอตัวขวาบนไอตัวบนแล้วก็ขวาล่างซ้ายล่างเนี่ย เราเน้นตัวออฟรองเนาะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการจัด rune ทั้งเซตแล้วก็เรื่องการจัด rune ว่าเราควรจะใช้ rune ออฟแบบไหนเนาะแต่ว่าตัวออฟรองก็เอาตามเซตนะครับผม ถ้าเซตไหนเน้นเลือด แล้วก็ออฟรองเน้นเลือด เซตไหนออฟ crit rate แต่เซตไหนเน้น crit rate crit damage ก็หาออฟ crit rate crit damage อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจัด rune ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะจัด rune ให้ monster เราเก่ง ให้มันเหมาะสมกับ monster ของเรา ไม่ใช่แบบว่าไป เอาตัวแท้งไปใส่เลือด เอาตัว sup ไปใส่ def อะไรแบบนี้มันจะแปลกๆเนาะเพราะว่ามันสเกลพลังมันไม่ได้สเกลตาม ที่เราจัด rune ไปนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจอนเปิดเกมจะมีไลฟ์เกมนี้บ่อยๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม